ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ เนื่องด้วยอุบัติเหตุบางอย่างทำให้ <coughs> ผมลืมโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋ากางเกงและ แม่ก็ไปซักนะฮะ นี่คือ Samsung Hero ครับ กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับ แต่ว่าแบบ <coughs> เปียกกันระดับเข้าไปในหน้าจอกันเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะลองเอามาชาร์จดูนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะติดให้ผมไหมเนี่ย นี่ครับที่ชาร์จนะครับ นี่แผ่น The Sim City 4 Rat House ครับ เดี๋ยวผมจะไปเสียบ ปลั๊กตรงนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเสียบครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ทำการ เสียบแล้วเรียบร้อยครับ ลองเปิดดูครับ ติดไหม เหมือนจะไม่ติดครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับ แม่งไม่ใช่ของเล่นนะครับ มันไม่ใช่ของเล่นครับ มันคือโทรศัพท์ครับผม โทรศัพท์ Lambooghini สีแดง ดูครับ เปิด นะครับ ปิดครับ โอเคครับ อย่างน้อยถ้าเกิด Samsung Hero หาย ผมก็ยังมี Lambooghini คันนี้อยู่นะฮะ เป็นอะไรที่คลิปนี้เป็นอะไรที่หาสาระกันไม่ได้